คุณเคยไหม ต้องทำอะไรที่ไม่อยากทำเพียงเพราะเกรงใจ ต้องเสียสละเวลาของตัวเองต้องช่วยเหลือคนอื่น ทั้งที่ลึกๆแล้ว คุณไม่ได้เต็มใจเลย และที่แย่ที่สุดความเกรงใจนี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตคุณพังโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาพูดถึง ความเกรงใจที่มากเกินไปและผลลัพธ์ที่อาจทำให้คุณสูญเสีย ทั้งโอกาสเงินทองความสุข และแม้แต่ความเคารพจากคนรอบข้าง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็น หรือมักจะยอมให้คนอื่นตลอด คลิปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนของคุณ 1. เกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ การปฏิเสธเป็นเรื่องปกติในชีวิตแต่สำหรับคนที่เกรงใจเกินไป การพูดคำว่า ไม่ อาจเป็นเรื่องยากมากคุณอาจกลัวว่าคนอื่น จะไม่พอใจหรือกลัวว่าคนรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นคนไม่มีน้ำใจสุดท้ายคุณเลยยอมทำทุกอย่างทั้งที่ไม่อยากทำ เช่น เพื่อนร่วมงานขอให้คุณช่วยทำงานให้ทั้งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณแต่คุณก็รับทำเพราะเกรงใจ มีคนขอยืมเงินคุณไม่อยากให้เพราะตัวเองก็ลำบากแต่ก็ให้เพราะเกรงใจ คุณถูกขอให้ไปงานที่ไม่อยากไปแต่ก็ไปเพราะไม่อยากให้ใครมองว่าคุณเป็นคนไม่มีมารยาท การที่คุณปฏิเสธไม่เป็นอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำๆคุณจะกลายเป็นที่รองรับปัญหาของคนอื่น ทุกครั้งที่มีเรื่องเดือดร้อน คนจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก เพราะพวกเขารู้ว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ และที่ร้ายแรงที่สุดคือมันอาจทำให้คุณเสียความเคารพจากคนรอบข้าง เพราะคนที่ยอมตลอดมักถูกมองว่าอ่อนแอหรือใช้ประโยชน์ได้ง่าย มากกว่าที่จะได้รับความชื่นชม แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง 1. ฝึกพูดคำว่า ไม่ อย่างสุภาพ คุณไม่จำเป็นต้องพูดปฏิเสธแบบแข็งกระด้างลองพูดว่า ขอโทษนะแต่ฉันทำให้ไม่ได้จริงๆ หรือ ตอนนี้ฉันไม่สะดวกเลย 2. อย่ารู้สึกผิดเมื่อปฏิเสธ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองไม่ใช่ต้องทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นเสมอ 3. เริ่มจากเรื่องเล็ก ฮ่าฮ่าลองปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญก่อน เช่นถ้ามีคนขอให้ช่วยทำงานแทนลองบอกว่า ตอนนี้ฉันมีงานของตัวเองที่ต้องทำเหมือนกัน จำไว้ว่าการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องไม่ใช่การช่วยเหลือที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อย่าปล่อยให้ความเกรงใจมาทำให้คุณต้องกลายเป็นคนที่ไม่มีอิสระในชีวิตครับ 2. เกรงใจจนเสียโอกาสในชีวิต ความเกรงใจที่มากเกินไปอาจทำให้คุณต้องพลาดโอกาสสำคัญ ที่ควรจะเป็นของคุณหลายครั้งที่คุณมีโอกาสก้าวหน้าแต่กลับเลือกที่จะถอย เพราะไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีคุณอาจมีโอกาสขอขึ้นเงินเดือนแต่ไม่กล้าพูดเพราะเกรงใจ เจ้านายคุณอาจได้รับโอกาสแสดงความสามารถในที่ทำงานแต่เลือกที่จะถอยให้คนอื่น เพราะไม่อยากให้ใครมองว่าคุณอยากเด่น หรือแม้แต่โอกาสในการทำตามความฝันของตัวเองแต่คุณกลับลังเลเพราะเกรงใจครอบครัวหรือคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณหยุดอยู่กับที่ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณสามารถก้าวไปได้ไกลกว่านี้คนที่กล้าเดินหน้าคือคนที่กล้าคว้าโอกาสและคนที่กล้าคว้าโอกาสก็คือคนที่รู้ว่า ชีวิตของเราต้องเดินตามเส้นทางของตัวเอง ไม่ใช่ติดอยู่กับความเกรงใจจนต้องปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป โอกาสบางอย่างมาเพียงครั้งเดียวในชีวิตถ้าคุณไม่กล้าคว้าไว้เพราะความเกรงใจคุณอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตว่าทำไมตอนนั้นคุณไม่กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง 3. เกรงใจจนเสียเงินเสียทอง หลายคนต้องสูญเสียเงินไปโดยไม่จำเป็นเพียงเพราะเกรงใจ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงข้าวเพื่อนทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีเงินมาก การให้คนอื่นยืมเงินเพราะไม่กล้าปฏิเสธ ทั้งที่รู้ว่าอาจไม่ได้คืน หรือแม้แต่การต้องออกค่าใช้จ่ายแทนคนอื่น เพราะไม่อยากให้บรรยากาศอึดอัด บางครั้งคุณอาจต้องจ่ายเงินในเรื่องที่ไม่ควรจ่ายเพียงเพราะไม่อยากให้ใครมองว่าคุณเป็นคนขี้เหนียว ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับประโยชน์จากความเกรงใจของคุณก็อาจจะไม่ได้เห็นค่าความใจดีของคุณเลยพวกเขาอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเลวร้ายกว่านั้นคือมองว่าคุณเป็นแหล่งเงินสำรอง ที่สามารถขอความช่วยเหลือได้เสมอ การเกรงใจจนต้องเสียเงินบ่อยๆ ไม่ใช่แค่ทำให้คุณลำบากทางการเงินเท่านั้น แต่มันยังทำให้คุณไม่มีอิสระในการใช้เงินของตัวเองอย่างเต็มที่เงินที่คุณควรจะเก็บไว้เพื่ออนาคต หรือใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอาจหมดไปเพราะต้องช่วยเหลือคนอื่นเพียงเพราะคุณไม่กล้าปฏิเสธ หากคุณไม่อยากให้ความเกรงใจมาทำให้ตัวเองต้องลำบากทางการเงิน คุณต้องเริ่มตั้งขอบเขต ให้ชัดเจนเรียนรู้ที่จะพูดว่า ไม่ กับสิ่งที่ไม่จำเป็นและอย่าให้ใครใช้ความเกรงใจของคุณมาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบคุณครับ 4. เกรงใจจนทำให้คนอื่นเคยตัว เมื่อคุณเป็นคนที่เกรงใจและยอมช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลาคนรอบข้างจะเริ่มคุ้นชินกับสิ่งนี้ และพวกเขาจะคาดหวังว่าคุณต้องช่วยเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือเรื่องส่วนตัวหากคุณปฏิเสธเพียงครั้งเดียว พวกเขาอาจจะเริ่มไม่พอใจ ทั้งที่จริงแล้วที่ผ่านมาคุณช่วยเหลือพวกเขามาโดยตลอด ความเกรงใจที่มากเกินไปทำให้คนอื่นมองว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณไปโดยปริยายคุณอาจเคยช่วยเพื่อนร่วมงานทำงานแทนเพราะไม่อยากให้เขาเดือดร้อนแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันกลายเป็นความคาดหวังว่า คุณต้องช่วย ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ช่วยเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปทั้งที่จริงแล้วคุณแค่เริ่มปกป้องตัวเอง สิ่งที่อันตรายคือเมื่อคนอื่นเคยตัวพวกเขาจะไม่เห็นค่าความช่วยเหลือของคุณ และอาจเริ่มมองว่าคุณเป็นเพียง เครื่องมือ ที่สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องขอบคุณหรือเห็นใจ หากคุณไม่อยากให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้น คุณต้องเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขต ให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าคุณต้องใจร้าย หรือเห็นแก่ตัวแต่คุณต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าความช่วยเหลือของคุณเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถเรียกร้องได้ตามใจชอบการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และต้องไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนครับ 5. เกรงใจจนไม่มีความสุข ความเกรงใจที่มากเกินไปอาจทำให้คุณต้องใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นมากกว่าตามความต้องการของตัวเองคุณอาจต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่ชอบ และต้องอดทน อยู่กับสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขเพียงเพราะไม่อยากทำให้ใครไม่พอใจ คุณอาจต้องฝืนไปงานสังสรรค์ที่ไม่อยากไปเพียงเพราะเกรงใจเพื่อนอาจต้องช่วยเหลือคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็เหนื่อยอาจต้องอดทนฟังคำพูดที่บั่นทอนจิตใจเพียงเพราะไม่กล้าพูดอะไรออกไปหรือแม้แต่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่มีความสุขเพียงเพราะกลัวว่าการจากไปจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ เมื่อคุณต้องแบกรับความเกรงใจตลอดเวลามันจะกลายเป็นภาระทางจิตใจที่หนักขึ้น เรื่อยๆคุณอาจเริ่มรู้สึกเหนื่อยเบื่อหน่าย และสุดท้ายคือไม่มีความสุขกับชีวิตของตัวเองความต้องการของคุณถูกกดทับลงไปเรื่อยๆจนคุณอาจลืมไปว่าแท้จริงแล้วคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ หากคุณอยากมีความสุขคุณต้องเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นเลิกกังวลว่าคนอื่น จะคิดยังไงกับคุณเพราะในท้ายที่สุดแล้วคนที่ต้องอยู่กับผลลัพธ์ของการตัดสินใจก็คือตัวคุณเองครับ 6. เกรงใจจนถูกเอาเปรียบ เมื่อคุณเป็นคนที่เกรงใจมากเกินไปคนบางกลุ่มอาจมองเห็นเป็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ จากคุณพวกเขาจะเริ่มขอความช่วยเหลือจากคุณซ้ำๆเพราะรู้ว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ และเมื่อคุณยอมครั้งหนึ่งพวกเขาจะกลับมาอีกครั้งและอีกครั้งจนในที่สุดมันกลายเป็นวงจรที่คุณต้องรับภาระทุกอย่างเพียงเพราะไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดี คุณอาจต้องทำงานแทนเพื่อนร่วมงานบ่อยๆ เพราะพวกเขารู้ว่าคุณไม่กล้าพูดว่าไม่ หรือคุณอาจต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนทางการเงินซ้ำๆทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้พยายามแก้ปัญหาของตัวเองเลยบางครั้งอาจเป็นเรื่องเล็กๆอย่างการต้องเป็นคนขับรถให้เพื่อนทุกครั้งที่ไปเที่ยวหรือเป็นคนที่ต้องออกค่าใช้จ่ายให้บ่อยๆเพราะคนอื่นรู้ว่าคุณไม่กล้าทวงเงินคืน เมื่อคนอื่นรู้ว่าคุณเป็นคนที่ยอมได้เสมอ พวกเขาจะเริ่มไม่เห็นค่าความช่วยเหลือของคุณแต่กลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณควรทำและนั่นคือจุดที่คุณเริ่มถูกเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัว หากคุณไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์นี้คุณต้องเริ่มตั้งขอบเขต ให้ตัวเองกล้าที่จะปฏิเสธ และอย่าปล่อยให้ใครใช้ความเกรงใจของคุณมาเป็นข้ออ้างในการกดดันให้คุณต้องยอมอยู่ตลอดจำไว้ว่าคนที่เคารพคุณจริงๆจะไม่ใช้ความเกรงใจของคุณมาทำร้ายคุณ ครับ 7. เกรงใจจนเสียตัวตนของตัวเอง เมื่อคุณพยายามเอาใจทุกคนเพราะความเกรงใจคุณอาจเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นในแบบที่คนอื่นต้องการมากกว่าที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณอาจต้องพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับความคิดของตัวเองต้องทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณเพียงเพราะกลัวว่าถ้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาคนอื่น อาจจะไม่พอใจหรือมองคุณในแง่ลบ คุณอาจต้องแสร้งว่าสนใจเรื่องที่ไม่ได้สนใจเพียงเพราะไม่อยากให้ใครรู้สึกแปลกแยกอาจต้องฝืนทำตัวเข้ากับคนอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วคุณไม่ชอบพฤติกรรมของพวกเขาหรืออาจต้องอดทนกับคำพูดที่บั่นทอนจิตใจเพียงเพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง เมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นทุกวันนี้ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณเลยคุณอาจสูญเสียความคิดเห็นของตัวเองสูญเสียความฝันที่เคยมีหรือแม้แต่สูญเสียความมั่นใจในตัวเองเพราะคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจจนลืมไปว่าคุณเองก็ควรจะมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ หากคุณรู้สึกว่ากำลังสูญเสียตัวตนเพราะความเกรงใจถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาถามตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่ฉัน ต้องการจริงๆหรือเปล่า และเริ่มให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองมากขึ้นอย่ากลัวว่าการเป็นตัวของตัวเองจะทำให้ใครไม่พอใจเพราะคนที่รักและเคารพคุณจริงๆจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นครับ 8. เกรงใจจนต้องแบกรับความทุกข์ของคนอื่น ความเกรงใจที่มากเกินไปอาจทำให้คุณต้องกลายเป็นที่รองรับอารมณ์ ของคนอื่น โดยที่คุณเองไม่ได้มีทางเลือกหลายครั้งคุณอาจต้องฟังปัญหาของคนรอบข้างทั้งที่ตัวเองก็มีเรื่องให้เครียดอยู่แล้ว คุณอาจต้องเป็นที่พึ่งให้คนอื่นเสมอทั้งที่ไม่มีใครเคยถามเลยว่า แล้วคุณล่ะสบายดีไหม บางครั้งคุณอาจต้องทนฟังคำบ่นคำระบาย หรือแม้แต่คำพูดที่เต็มไปด้วยพลังลบจากคนอื่นเพียงเพราะคุณไม่กล้าพูดออกไปว่า ขอโทษนะตอนนี้ฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกัน หรือฉันไม่สามารถรับฟังเรื่องนี้ได้ตลอดเวลา คุณอาจต้องช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีหน้าที่นั้นเลย เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับภาระที่หนักเกินไปคุณอาจเริ่มเหนื่อยใจท้อแท้หรือแม้แต่รู้สึกหมดพลังในการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณพยายามช่วยเหลือหรือรับฟังคนอื่นมันไม่ได้ทำให้คุณสบายใจขึ้นแต่กลับทำให้คุณต้องจมอยู่กับปัญหาที่ไม่ใช่ของคุณ หากคุณไม่อยากให้ความเกรงใจทำให้ตัวเองต้องกลายเป็นที่รองรับความทุกข์ของคนอื่น คุณต้องเริ่มสร้างขอบเขต ให้ชัดเจนกล้าที่จะบอกว่า ฉันเข้าใจปัญหาของคุณนะแต่ตอนนี้ฉันเองก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน และอย่ารู้สึกผิด หากคุณต้องปกป้องพลังงานและความสุขของตัวเองครับ 9. เกรงใจจนไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อคุณเกรงใจจนมากเกินไปคุณอาจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญได้ด้วยตัวเอง เพราะกลัวว่า คำตัดสินของคุณจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างคุณอาจลังเลที่จะเลือกเส้นทางในชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเอง เพราะไม่อยากทำให้คนอื่นผิดหวังหรือไม่อยากเป็นภาระให้ใคร เช่นเมื่อคุณต้องเลือกงานใหม่ที่น่าสนใจแต่ไม่กล้าทำเพราะกลัวว่าจะทำให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆรู้สึกกังวล หรือเมื่อคุณมีความคิดที่จะย้ายที่อยู่ไปต่างประเทศเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ แต่ก็ต้องยกเลิกแผนเพราะเกรงใจคนที่อยู่ข้างหลังคุณอาจเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง เพราะความกังวลว่าจะไม่ทำให้คนอื่นพอใจ เมื่อคุณไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันอาจไม่ตอบโจทย์ความฝัน หรือเป้าหมายที่คุณอยากจะไปถึงผลลัพธ์ก็คือคุณจะไม่สามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างที่ควรเป็นการที่คุณไม่กล้าตัดสินใจ จะทำให้คุณต้องติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม และไม่ทำให้คุณเติบโตในแบบที่คุณต้องการ การตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคุณไม่กล้าเริ่มคุณก็จะไม่ได้พบกับโอกาสใหม่ๆ และการเติบโตในชีวิต ดังนั้น เริ่มฝึกให้ตัวเองกล้าที่จะตัดสินใจและอย่าปล่อยให้ความเกรงใจทำให้คุณเสียโอกาสที่สำคัญในชีวิตครับ 10. เกรงใจจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง หนึ่งในผลเสียที่มักเกิดจากความเกรงใจมากเกินไปคือการที่คุณไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย เพราะคุณมัก จะใส่ใจ และช่วยเหลือคนอื่น จนลืมไปว่าคุณเองก็มีความต้องการและสิทธิ์ที่จะใช้เวลาเพื่อเติมเต็มตัวเองเหมือนกันคุณอาจใช้เวลาทั้งวันในการทำงานให้เสร็จ หรือทำตามความต้องการของคนอื่น จนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือลงมือทำสิ่งที่คุณอยากทำ เช่นคุณอาจต้องทำงานล่วงเวลาหรือรับงานเพิ่มจากเพื่อนร่วมงาน เพราะไม่อยากให้เขาเดือดร้อน หรืออาจต้องจัดการกับปัญหาของคนรอบข้างจนไม่มีเวลาทำ กิจกรรมที่ตัวเองสนใจคุณอาจเคยคิดว่า เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยดูแลตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วความเกรงใจที่คุณให้กับคนอื่นกลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ได้มีเวลาหยุดพัก หรือดูแลตัวเองเลย เมื่อคุณไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพร่างกาย และจิตใจของคุณ คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าหมดพลังหรือแม้แต่เบื่อหน่ายชีวิต เพราะคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และรู้สึกเติมเต็ม หากคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยพลังคุณต้องเริ่มให้ความสำคัญกับเวลาของตัวเองไม่ต้องเกรงใจ จนลืมไปว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาในการทำสิ่งที่คุณรัก และพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูตัวเองครับ